พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ทุทางง่ายนิดนึงนะฮะ นี่ขั้นตอนที่เราจะเอาดินแล้วนะฮะ เป็นรอยนะครับ อันนี้เราจะได้ดินแล้วนะฮะ เมื่อได้ดินนะครับเตรียม
เป็น
เราจะไม่เอาหมดนะฮะตรงนี้นะ เราก็จะแบ่ง จะตัดนะครับเอาด้านข้างนี้ออกนะนิดนึงนะ ครับแล้วก็ตัดข้างบนนะฮะเอาตรงนี้ออกนะ แล้วส่วนนี้นะครับ หนึ่งส่วนนะครับหนึ่งจุดนะ ก็ใส่ถังที่เราเตรียมไว้นะ อันนี้ก็จุดที่สองนะครับ แล้วก็เราก็จะไปตามจุดที่เราวางไว้นะครับประมาณ5จุดนะครับก็จะเดินไป